เอา วันนี้มาเล่นเกมเฮียอะไรไม่รู้ แบ็คเอาไอ้เฮียอะไรสักอย่างบล็อกเอาเหรอ
เกม เกมที่ไม่มีชื่อ
กูไม่รู้อะ <laughs> เอาเถอะ
อยู่กับใครอยู่กับใคร
มามามา ตอนนี้อยู่กับแตงโมนะครับ แคนไฟลอยไม่ไม่ ไม่มีชื่อแบบ
กูตายแบบเงียบๆเออ
ชื่อเสียงหรอครับ เอ้าตายแล้วเหรอ เย็ดเค
กูไม่ได้ยินเสียงปืนมันเลย กูเดินไปช่วย
เว้ย โอ้เย่โอ้เย่สัตว์ ตายห่าแบบโง่สัตว์เลยกู
มันก็มันล็อก
เสียงใครวะ แม่งเสียงดังวะ
เอ้ยเธอเธอ
น่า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 แตงโมพูดครับ
รู้รู้เปล่าเราเป็น
เอาเอาไอ้เหี้ยเข้าหัวไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งพ่อแม่งวิ่ง เอาละ ต่อกันต่อกัน ไม่ได้เก่งหรอกครับที่มาอัดนี่ก็เอาฮาถึงจะไม่ฮาก็ไม่ต้องดูมันครับ
เพราะฉากฮาฮามันเยอะ
เออกูแม่งเดี๋ยวนี้กูเฟือนๆไงไม่รู้แม่งเนี่ย นะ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 เออโอ้โหน้องหมาครับน้องหมา
นะโห
เย็ดเคมาแล้ว
อุ้ย พี่เข้มาแล้ว
อุ้ยได้ยาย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 โอ้โห
ไอ้เหี้ยโชว์กาก
เฮีย
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
กูได้ลั่นแค่นัดเดียวอ่ะ
อัดทุกคลิปแล้วลงทุกคลิปเลยให้แม่งดู
มึงคิดโอ้ โอ้แม่งปืนทองเติมเยอะว่ะตัวนี้เติมเยอะเติมเยอะ มาฟังเสียงกันนะครับ โอ้โหแม่งเติมเยอะแบบว่า พ่อแบบเออแบบยังไงอ่ะเขาเป็นแรปอ่ะเขาจะว่าเขาต้องโยกหัวไว้ก่อน <laughs> โยกจนแบบชน อันเนี้ย ชนรถไฟอ่ะไอ้สัส <laughs> กูว่ากูจะไม่เล่นสไนแล้วล่ะ
เฮ้ย โอ้ยกูดูในบ้าไอ้ม้ายิงตลอด
มายิงเหรอ ไอ้เหี้ยแก แคนก็ชื่อแม่งไฟลอยแต่แม่ง โดนม้าเหรอ มึงบ้าเปล่า เปิดทางครับสักนัด กูเลยแล้วกูตายแน่นอน ไม่ต้องมีใครรับประกันหรอก พนัน
เออ
เอ้ย เหี้ย กูปล่อยแล้วนะ เหี้ยได้แค่มองจริงๆอะไอ้สัส
น่าจะเอาเมื่อกี้ เดินมาแบบหืม
โอ้แม่งเมื่อกี้มันโหดเกิน เอ้ากูลืมเปลี่ยนปืน โอ้โหเหลือสองวินละ
ห้ามพูดคำหยาบ
ของกูแบบสิบแปดบวกอยู่แล้ว คนไม่ดัง โอ้ยแม่ง ของเราจะมีใครดูสักกี่คนในสัตว์สักกี่วิวบอกก่อน พูดไปเถอะคำยาวอะ เย็ดเค อุ้ย เออ กูโชว์กากจริงอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่เล่นแล้วไอ้สัส เอ้า
นายอยากแมม
ทำอะไรมึง หากบไม่เจอเหรอ
เหี้ย
มาฟังเสียงกันนะครับ โอ้ครับ โอ้ยโอ้ยเอ็งเปิดไมค์อยู่ไหมนะ
อืม
ไม่เหรอ ไมค์ใครวะ เอาแล้วครับ มันอยู่กล่องน้ำตาลนะครับ
ในบ้านกูเปิดทีวีด้วยไอ้สัส
ไม่
เออตอน
โอ้ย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 
ช่องเจ็ดเจ็ดสี
พี่เขาโหดครับ พี่เขาโหด เรามาดูกันนะครับ
ข้างหลังข้างหลังอเอข้างหลังอเอ
ข้างหลังข้างหลังออแอข้างหลังออเออเอ
อเอ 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 อ๋อ มันชื่อ อเอ นี่หว่า ลืมดู
เอ เอเย่นอะเอเย่นเปิดมา
เอเย่นพ่อง เอเย่นแหละ เอเย่นขายสบู่ ไอ้สัส
อืม
แดกสบู่เป็นอาหารเนี่ยปะ เอาแล้ว เอาแล้ว
บอกให้แม่ไปซื้อดิเอ้า
เอ้า ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เป็นลมเหรอวะ
เองบอกให้มานั่งนี่
มัน มัน มันเป็นลมเหรอวะเนี่ย
เอง
เมื่อกี้
เอง กูพูดให้
โอ้สุดๆอ่ะ
ปากจะฉีกแล้วไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลย
อ๋อโลหยัดไหม
ตายอีกแล้วมึงไอ้สัส
ยิงกลางกลางฟูเอ
ไม่ไปแล้วทางนั้นไอ้สัส
ง เอ็งจ๋า เอ็งจ๋า
อย่ากวนตีนเหอะไอ้เหี้ยแม่ง
เอ็งจ๋า
ดูนะครับ โอ้
ใส่ว่าสิบ่ทีมกัน
ถึก โอ้ย แม่งขึ้นบันไดไม่ได้ไอ้สัส
ซ้าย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 
ซ้ายเชี่ยดิ
ไอ้เหี้ยหน้าต่าง
ไหนหน้าต่าง
เออกูบอกแล้ว
เอ้า หน้าต่างพ่องดิ อยู่ข้างหน้าไอ้สัส
อ๋อบอลเลตบอลเลตสีทองมาบอลเลตอะบอลเลต
อีเหี้ย
บอลเลตทำอะไรไม่ได้หรอกเชื่อกูเดี๋ยวมันก็ตาย
น่ะน่ะน่ะ นี่นะครับ บาเลตทองนะครับ ปืนพกก็ทองครับ สงสัยเนี่ยนะ หิทองด้วยนะ
โอ้
มาซูมนะครับ
ทะลุสองตัวว่า
มาซูมมาแล้ว โอ้โห เขานี่แบบ
ปืนมีดเขานี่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 
นี่ นี่เป็นน้องใบเตยนะครับนี่
นี่
ถ้าไม่ ถ้าไม่
ฟันเสมอหู
เออ ถ้าไม่สั้นเสมอหู โอ้ย อูดูสิครับ ดำเลยครับ แคม อื้อหือ กูว่าโดนแบนนะเหอะคลิปนี้ เอานะครับ ก็มาโชว์กากให้ดูนะครับ ศูนย์ต่อห้า เป็นไงล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
อ้าตะลึงกันดิไอ้สัส
อัดใหม่อัดใหม่อันนั้นเก็บไว้
จบแล้วนะครับ แล้ว ไว้ต่อกับซีซั่นหน้า ซีซั่นนี้